ฟังด่วนขนลุกคูณ 2 เอราวัณขึ้นแท่นแข้งสถิติโหดสุดเหนือทุกคนในชิงแชมป์เอเชียฝรั่งเศสถึงกับตะลึงเก่งขึ้นหลายเท่าในตอนนี้ส่วนช้างศึก U23 ลั่นไม่มีเหลิงดวลซาอุต้องสมาธิดีปิดท้ายญี่ปุ่นถึงขั้นไหว้สุภโชคหลังทำไป2แอสซิสต์เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทย U23 กันแต่ช่วงแรกนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีกันเหมือนเดิมนะครับโอ้โหได้รับคำชื่นชมอย่างมากสำหรับทีมชุดนี้ที่เกมนัดเปิดสนามในชิงแชมป์เอเชียเนี่ยพวกเขาเอาชนะอิรักด้วยสกอร์2-0 ด้วยรูปเกมที่ดีมากเกมรับช่วยกันเล่นดีแผง back four ประตูสื่อสารกันดีเกมรุกก็มีโอกาสเข้าทำได้เรื่อยๆโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นของเอราวัณกรานิเย่นะครับดาวเตะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสที่ตอนนี้พูดเลยนะครับกำลังดังเป็นพลุแตกไม่ใช่แค่ที่เมืองไทยเอราวัณดังระดับเอเชียเอราวัณก็ดังนะครับพอล่าสุดนะครับหลังจากจบชิงแชมป์เอเชียเกมแรกเนี่ยเอราวัณทำสถิติที่น่าทึ่งนะครับ เป็นออปต้านะครับผู้บันทึกข้อมูลสถิติชั้นนำของวงการฟุตบอลระดับโลกเลยนะครับออกมาเปิดเผยว่าเอราวัณกานิเย่เนี่ย เป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลมากที่สุดในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย หนนี้ในเกมแรกเอราวัณสามารถเลี้ยงบอลได้ถึง14ครั้ง และที่สำคัญเอราวัณสามารถดวลตัวต่อตัวชนะได้9ครั้งมากที่สุดในชิงแชมป์เอเชียเกมแรก มากกว่านักเตะทุกคนโอ้โหสุดจริงครับเอราวัณกานิเย่คือไม่แปลกใจเลยที่เอราวัณจะเล่นได้ดีขนาดนี้เพราะผมไปตามดูคลิปย้อนหลังที่เขาเล่นอยู่กับลียงชุดเยาวชน โอ้โหจังหวะการตัวต่อตัวอย่างโหด นี่แค่น้ำจิ้มนะผมรู้สึกว่าในชิงแชมป์เอเชีย 2 3 4 แมตช์หลังจากเนี้ยถ้าเราเข้ารอบไปลึกๆได้เนี่ยเอราวัณจะปล่อยของออกมาเรื่อยๆเพราะนักเตะคนนี้ของจริงนะครับเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งพรสวรรค์ของวงการฟุตบอลไทย แต่อย่างที่บอกว่า สิ่งสำคัญคือเขาเติบโตจากยุโรปไง เขา ซึมซับฟุตบอลยุโรปมากมาย แล้วก็ต้องรอลุ้นกันว่าชุดใหญ่เอราวัณจะเลือกทีมชาติไทยหรือเปล่าเพราะ น้องเขายังมีสิทธิ์เลือก แล้วเขาอยู่ในทีมยักษ์ใหญ่ของลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างโอลิมปิกลียงอ่ะ แล้วฝีเท้าแบบนี้เราก็มาลุ้นกันแต่ที่แน่เนี่ยเอราวัณเขาขอโฟกัสกับทีมชาติไทย U23 เขาขอโชว์ผลงานออกมาให้ดีที่สุดเขาขอพาทีมชาติไทยลุ้นไปโอลิมปิกให้ได้นะครับโอ้โหเอาสิครับสถิติมันบ่งบอกว่า เอเชียเอาไม่อยู่ ก็คุณคิดภาพ เกมแรกเอราวัณสถิติ ดีที่สุดในรายการคือเลี้ยงบอล ดวลตัวต่อตัวเห็นได้ชัดว่าทักษะความสามารถของคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยเอราวัณยังครองสถิติทุกอย่างของทีมชาติไทยสร้างโอกาสมากสุดเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งมากที่สุดจ่ายบอลพื้นที่มากสุดท้ายเข้าจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายมากที่สุดแย่งบอลกลับมาครองมากที่สุดคือที่สุดจริงชื่นชมนะครับไม่ใช่แค่โด่งดังในเอเชียครับตอนนี้ทางฝั่งโอลิมปิกลียงต้นสังกัดของเอราวัณที่ฝรั่งเศสยังปลื้มไม่หายเลยนะครับ ล่าสุดคุณผู้ชม เป็น ทางฝั่งของ สื่อโอลิมปิกเอสลียงเป็นสื่อท้องถิ่นของเมืองฝรั่งเศสนะครับ ออกมาเขียนสกู๊ปใหญ่ๆเลยเขาบอกว่าเอราวัณทำสิ่งน่าทึ่งกับการพัฒนาตัวเอง จากปีที่แล้วจนถึงปีนี้เอราวัณเก่งขึ้นมากนะครับเขาบอกว่า ตอนนี้การพัฒนาของเอราวัณกานิเย่ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าทึ่ง จริงๆช่วงเริ่มต้นฤดูกาลเขาลงเล่นกับทีม U19 ของโอลิมปิกลียงฟอร์มของเขาร้อนแรงมากทำไป6ประตูกับ2แอสซิสต์จาก17เกมแรก ทำให้กูเอต้าโฟโฟนาโค้ชทีมสำรองของลียงไม่รอช้าที่จะดึงเอราวัณขึ้นมาเล่นในทีมสำรองของสโมสรตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาลงเล่นไปแล้ว8เกมยังทำไปได้1ประตูก่อนจะได้ฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ลียงและไปเล่นทีมชาติไทย U23 ก็สร้างสถิติเลี้ยงบอลชนะคู่แข่งได้มากที่สุดในศึกฟุตบอล U23 ชิงแชมป์เอเชียเกมแรกเรียกได้ว่าเด็กคนนี้พัฒนาและสื่อเขายังบอกอีกว่าโอลิมปิกลียงเตรียมผลักดันขึ้นสู่ชุดใหญ่เต็มแน่นอนเพราะเด็กคนนี้มีพรสวรรค์ในเรื่องของการเลี้ยงบอลการกระชากลากเลื้อยเห็นไหมครับว่าโหเอราวัณตอนนี้เนี่ย โด่งดังจริงๆ ฝรั่งเศสเนี่ยทางลียงก็ชมกันไม่หยุดเลยเพราะฉะนั้นอยู่ในช่วงโมเมนตัมที่ดีก็รอดูน้องเขาแล้วกันผมว่าน้องเขาพัฒนาได้ไกลครับอายุเพียงแค่18เองแต่เลี้ยงบอลเก่งขนาดนี้เนี่ยบอกเลยว่าไปได้ยาวๆพัฒนาอย่าหยุดครับเอราวัณสู้ๆอยู่ต่างประเทศให้ได้ยาวที่สุดแล้วก็ไปให้ได้ไกลที่สุดในวงการฟุตบอลแล้วกันนะครับก็รอติดตามนี่เป็นสถิติของเอราวัณที่มาฝากกันจากนั้นขยับไปดู ทีมชาติไทยU23 กันหน่อยก็มีการฝึกซ้อมเตรียมทีมอย่างต่อเนื่องนะครับก่อนจะเจอกับซาอุดิอาระเบียซึ่งจะแข่งขันในวันที่ 19 เมษายนนี้นะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่ง ถ่ายทอดสดนะครับผ่านทาง True Sport 2 เช่นเคยซึ่ง U23 ของเราเนี่ยโอ้โหเกมแรกพอชนะอิรักได้ 2-0 เนี่ยโอกาสเข้ารอบอยู่ในมือเรามากๆเลยแต่ก็ห้ามประมาทนะครับเพราะอีก2เกมมันก็ยังยากอยู่ทั้งเจอซาอุกับทาจินะครับซาอุเขาเกมแรกก็ชนะทาจิมาด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะมีแต้มเราก็ต้องเล่นให้ได้อย่าง perfect เล่นให้ดีเหมือนเดิมไม่ประมาทล่าสุดนะครับมีการ confirm แน่นอนว่า U23 ไม่ประมาทและไม่มีเหลืองกับผลงานแน่โดยเป็นทรงวุฒิไข้ควรนะครับกองหลังทีมชาติไทย U23 จากเมืองทองที่สถิติในเกมแรกก็ดีมากนะครับปะทะมากที่สุด ลูกกาอากาศเก็บหมด ทรงวุฒิไข้ควรบอกว่าสำหรับเกมแรกก็ถือว่าน่าพอใจเพราะนอกจากจะได้รับชัยชนะแล้วเนี่ยทีมชาติไทย U23 ยังไม่เสียประตูคิดว่าทุกคนในทีมสมควรได้เครดิตไม่ใช่แค่ผู้เล่นในแนวรับแต่รวมถึงแนวรุกที่พยายามช่วยกันกดดันช่วยกันสอดซ้อนจนทำให้ทีมชาติไทย U23 ไม่เสียประตูในเกมแรก แต่แน่นอนว่าทีมชาติไทย U23 พวกเราจะไม่เหลิงเด็ดขาด และจะเหลิงไม่ได้เพราะเรายังมีเกมให้เตะตอนนี้เราเพิ่งชนะแค่เกมแรกซึ่งเราต้องพยายามรักษาวินัยและโมเมนตัมแบบนี้ต่อไป เพื่อได้ผลการแข่งขันที่ดีในเกมเจอกับซาอุแล้วก็ทาจิ สำหรับเจอซาอุเท่าที่ได้ดูมาก็น่าจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งพอสมควรเพราะพวกเขาก็มีนักเตะจากทีมชาติชุดใหญ่มาเล่นในทีมชุดนี้หลายคนและที่สำคัญในเกมแรกพวกเขาก็ชนะมาด้วยก็น่าจะมีความมั่นใจมาพอสมควรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้จุดเด่นของเราในการเล่นอย่างมีวินัยและพยายามตอบโต้ให้เฉียบคมสุดท้ายก็ฝากแฟนบอลให้กำลังใจด้วยเฮ้ยทรงวุฒิพูดดีนะเขาพูดเลยอ่ะแบบไม่ได้มีใครไปถามว่าเฮ้ยเขาพูดเลยว่าเราไม่ควรเหลิงและเหลิงไม่ได้เด็ดขาดเพราะถ้าเหลิงแล้วเราโดนแน่ เพราะซาอุก็ยังเหนือกว่าเรานี่แหละครับทีมชาติไทยในยุคใหม่ที่โฟกัสทุกเกมแล้วก็ไม่ประมาทมีสมาธิตลอดรอดูกันนะครับผมเชื่อว่าโค้ชละทำการบ้านหนักแน่นอนนี่คือโค้ชที่ทำงานเงียบๆและปล่อยให้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์อย่างแท้จริงและนักเตะทุกคนก็ปลุกใจกันสู้มากๆถ้าเกิดมีแต้มจากซาอุได้เข้ารอบแน่นอนนะครับรอติดตามได้เลยมันแน่นะเจอซาอุ 19 เมษายนวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งติดตามรับชมกันให้กำลังใจทัพช้างศึกU23 กันเยอะๆนะครับโอ้โหตอนนี้กำลังมาจริงๆอ่ะก็ เนี่ยแหละสำหรับ U23 ที่มาอัปเดตกันในคลิปนี้นะครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของเจ้าเช็คสุประโชคสารชาติกันนะครับเกมล่าสุดในศึกฟุตบอลเจลีกครับ รอบคัดเลือกเนี่ยเจ้าเช็คลงมาเป็นสำรองทีเด็ดนะครับโชว์กระชากลากเลื้อยแล้วก็ทำไป2แอสซิสต์จ่ายให้ยูกิโคบายาชิยิงซัปโปโรบุกชนะทีม J3 อย่างนุมาสึไป3-1ฟอร์มของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติโอ้โหได้รับความมั่นใจจากเกมนี้เต็มๆนะครับแอสซิสต์ให้โคบายาชิยิงทั้ง2ลูกโดยเฉพาะลูก2เนี่ยโหกระชากมาจากครึ่งสนามก็จ่ายใช่ไหม ซึ่งโอ้โหหลังจากยิงประตูได้เนี่ยยูกิโคบายาชินะครับ ขอบคุณเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติเลยอ่ะสัมภาษณ์ผ่านสื่อขอบคุณเจ้าเช็คแล้วก็ใน การ ดีใจหลังยิงประตูได้เนี่ยยูกิโคบายาชิเบอร์99ขวัญใจคนไทยเนี่ยก็ยกมือไหว้ขอบคุณสุภโชคสารชาติเป็นภาพที่ดีมากคุณผู้ชมดูเป็นภาพที่น่ารักแล้วก็แสดงเห็นว่าสปิริตในทีมซัปโปโรกำลังฟื้นกลับมาอยู่ในจุดที่ดีอีกครั้งนะครับผลงานตอนนี้ดูดีเลยนะครับ 3-4 นัดแล้วที่ยังไม่แพ้ใครและฟอร์มของเจ้าเช็คกลับมาแบบนี้มิชาถูกใจเลยนะเป็นตัวสำรองทีเด็ดลงมาทำไป2แอสซิสต์เกมหน้าที่จะกลับไปเล่นในบ้านเจอกับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเนี่ยเจ้าเช็คสุภโชคน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริง comeback สู่ตัวจริงเลยเพราะว่าคุณภาพของเจ้าเช็คตอนนี้ช่วยซัปโปโรได้อย่างแน่นอนนะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆและกันสุภโชคตอนนี้ก็เหลือยิงประตูแล้วกันไม่แน่เกมเจอฮิโรชิมาอาจจะปลดล็อกก็ได้เพราะเช็คเนี่ยกระหายที่อยากจะลงสนามมากเพราะช่วงที่ผ่านมาเจ็บเขาอยากช่วยทีมไงเพราะตอนนี้กำลังเป็นตัวหลักแต่เจ็บก็ รักษาและกลับมาได้ตอนนี้ก็ฟิตสมบูรณ์และพร้อมช่วยทีมซัปโปโรเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับและที่สำคัญแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm แล้วก็คลิปนี้ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยมุ่งสู่ 200,000 sub ไปด้วยกันฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับแล้วก็เปิดพื้นที่คุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันแบบจัดเต็มใน YouTube ของต้องซุยคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ